สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ MVP88 ครับผมมาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดค่ายPG เฮาเลยเนาะครับเนาะมาสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามจักหน่อยเนาะครับเนาะ เอ้ยมือว่างๆก็ กดกดเคาะเคาะให้เนี่ยจัดไปครับผมทุน2,651จัดไป bet 30เปิดเทอร์โบแล้วก็จวดสั่นตัวเนาะ จวดสั่นตัวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวครับผมจังหวะนี้เป็นจังไดมันเป็นจังไดล่ะเหรอ ออโต้30เกียร์ต้องมาแล้วจังหวะนี้ไป เอาเนี่ยเพียนโอ้โหเบาไปเบาไปวัยรุ่นเบาไป เบาไปเพียนเบาไป เบาไปเพี้ยนเอ้ย double เกลือ very good เลยครับเจอแบบนี้ เอาเนี่ยพ่อหนุ่ม โอ้โหก็ยังเบาอยู่คือเก่าท่านล่ะครับผม เอ้ย ไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเมื่อยก็เซาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ เอาไว้เกิด ต้องมาแล้วจังหวะนี้เอ้ยเบาไปเพี้ยนเบาไปเพี้ยนเบาไปเพี้ยนขอแบบรัวๆกว่านี้รัวกว่านี้ไว้3โตเอาสวยงามครับผม big win ไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้โอ้โห บทธรรมดาเลยครับผม เอา625.50ครับผมไป ไปต่อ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 โอ้โห คือเว้าดุแท้วะ ได้บ่คุ้มเสียตัวนี้หัวสิปวดเอาเขาโบนัสเสยหมุนฟรี8เขียวครับผม โอ้ยมาลุ้นกันครับผม สิพอได้ทุนคืนบ่นี่ มา โอ้ย คืนน้ำก่อนครับคืนน้ำก่อนเดี๋ยวสิสำลัก ไว้เกิดเอาเนี่ยเพี้ยนเอ้ยสวยงามเอาเนี่ยเพี้ยน เบาไปดิเพี้ยนเบาไปดิ จังไดจังได เอ้ยเบาเบาไป โอ้ยคือมาหาวนอนละบาดเทียนี่ คือมาหาวนอนแล้วบาดเทียนี่เอาเนี่ยเพียนยิงมันก็ไปนำมันก็ไปคักๆนี่ล่ะ อีกเที่ยวเดียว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 โอ้ยเที่ยวเดียวเพียนเที่ยวเดียวโอ้ยบ่ไหลให้เลยหาขวมเอ้ย มาเที่ยวสุดท้ายบาดเทียนี่ มันเป็นจังไดมัน เป็นโอ้โหบ่แตกหาขวมเอ้ยรวมรางวัลทั้งเบิดได้ไป667ครับผม โอ้ยเบาอีหลีเอ้า ก็ถือว่าได้อยู่นั่นล่ะมันก็บ่ส่ำใดดอกเอ้าไป เอาเนี่ยเพียนยิงมันเข้าไปเพียนยิงมันอีกเพียนเอ้ยยิงมันให้หมดแบกไปเลยนะเพียน โมโหเลี้ยวโมโหเลี้ยว หัวสิปวดหัวสิปวดเนาะครับเนาะเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ MVP88 ครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เสาที่แปลว่าพอครับผมแตกแล้วก็แยกย้ายครับผมบ้านไผบ้านมันเนาะครับเนาะ